ถามนิดนึงดีกว่าฮะ
เออ
ถามถึงชื่อ
เออ
หม่อมถนัดแดก
ฉายา ฉายา
เรียกว่าเป็นฉายา
ฉายา ถ้าชื่อ
ฉายาหม่อมถนัดแดก
เออครับ
ชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมาฮะ
ตั้งเอง
ตั้งเอง
ผมผมจำ
จริงปะเนี่ย
จำ
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรไม่เกี่ยวเลยนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นหม่อม
ไม่ได้เป็นหม่อม
อ่ะถ้าพูดตรงเขามีหม่อมถนัดสี
ไม่ได้หม่อม อ้าว แล้วหม่อมเหยินยังมีเลยอ่ะ
อ่ะหม่อมยนต์ก็มี
เออ
เออ
อ่ะ
ลูกหม่อมหยนชื่ออะไร
เออ หม่อมเอ็ม
เออ เห็นไหมยังมีเลย
อ่า
เออ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
นะ
แต่เราเป็น
หม่อมถนัดแดก
อ๋อทำไมถึงเป็นชื่อนี้
เป็นชื่อนี้เพราะว่าผม ผมเคยสมัยเด็กๆเนี่ย ผม ผมทำอาชีพแรกผมขับรถแท็กซี่
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
จริง ผมขับรถแท็กซี่นะ แล้วก็ผมมี
ขับรถแท็กซี่คือแท็กซี่มิเตอร์
แท็กซี่มิเตอร์สมัยก่อนเลย ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย
เฮ้ย
เมื่อตอนนั้นผมอายุประมาณสิบเก้าปี
ที่ว่ารุ่นนี้คุณประวัติเขาโชคโชนที่เขาขับแท็กซี่ไงแล้วเขา
เออ
เออ
เขาตัดสายไฟโกงมิเตอร์ที่ขึ้นเร็วๆอ่ะ
อ๋อ ที่เป็นข่าวตอนนั้นก็เลยดังอ๋อ
ที่ขับเออเขาก็เลย retire ตัวออกมาจากวงการ
เฮ้ย
เออเออ
แท็กซี่
ใครเอาไอ้นี่มา มันไม่มีอย่างนั้นหรอกสมัยนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มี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 
เออ แหม ก็นั่นแหละ ผมก็ฟังผู้โดยสารเขาเล่น
เออ
ครับ
เขาเล่นมุกกับผม
เออ
ว่า
อยู่ดีๆปล่อยมาเลยว่า พี่เชื่อไหม ผมอ่ะลูกชายหม่อมถนัดศรี
อ๋อชื่อ
เออ
ผมเนี่ย พี่ต้องพูดกับผมดีๆนะ
อ่า
ผมเป็นลูกชายหม่อมถนัดศรีนะ
อยู่ดีก็อยากเล่นก็เล่น
แต่นั้นหม่อมก็ต้องหม่อมเชื่อเขาเลย
เออมันมาเลย
เขาเห็นว่าเรา
เชื่อเขาเลยอ่าเชื่อเชื่อ
ผมเชื่อไงผมบอกโอ้ยจริงเหรอครับโอ้ยสวัสดีครับ
อ่า
โอ
พี่
อ่าอ่า
้
แล้วพี่ชื่อ ชื่ออะไรครับ
อ่า
ครับ
หม่อมถนัดแดกครับ <laughs> ผมแม่งฮากากเลย
จบเลย
เออ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยจำ เออ เฮ้ย มัน มันได้เว้ย
เอ
เออมุกนี้ได้มุกนี้
มุกนี้คือ
อ
ได้
คนมันจำไง
เออ จริงจริง
อ๋อ
เออ เรา แต่ผมไม่ได้ไปล้อเลียนคุณชายหม่อมนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ไม่ไม่เคยลบหลู่ท่านด้วย
โอเค อ่า
ครับ
บูชาท่านด้วยมาตลอดนะครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็อยากกราบเท้าท่านด้วยแหละเออเป็นไอ
ครับ
อ๋อ
ดอลของผม
อ๋อ
อืม
อ่า ผมก็เลย ตั้งแต่นั้นมาผมก็จำมา แต่เพิ่งมาทำรายการหม่อมถนัดแดกเนี่ย เมื่อประมาณปีเดียว
อ๋อโอ้โห
อ๋อ
คือ
แต่คนดูเยอะมากนะ
เยอะมาก เยอะมาก
ใช่ไหมเมื่อกี้พี่บอกเท่าไหร่นะร้อยล้านวิวเหรอ
หนึ่งร้อยล้านวิวไปแล้ว ทะลุไปแล้ว
โอ
รวมๆของทั้งหมด้ใช่ไหม
รวมทุกคลิป
ใช่ใช่
สุดยอดอ่ะ
นะ
ใช่ ใช่
ก็ไปกินเรื่อยเปื่อย เยอะไปหมด
คือจริงๆผมใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด
อยู่แล้ว
ตลอด
อ่า
เพราะว่าแต่ก่อน ก่อนที่ ที่ผมจะมาทำรายการหม่อมเนี่ย ผมก็ทำรายการ เออ ผมทำเป็นทีมงานเบื้องหลังภาพยนตร์ต่างประเทศ
นี่
ที่เข้ามาถ่ายเมืองไทย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันก็ได้ไปทั่ว
อ๋อ
ญี่ปุ่นป่ะญี่ปุ่นป่ะ
ประเทศเลย
ครับ
ที่มาถ่ายญี่ปุ่นป่ะ
มามาหมดเลย
ที่แอบแอบถ่ายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เออ
เราละครเล่นไม่กี่ตัว
อันนั้นมันนั้นมัน เอ วี
อ๋อเนี่ยบ้าหนังไม่เยอะแยะหนั้งฮีโร่
อุ ย เอ
อ๋
อ
เออ
อ
ผมเคยทำนะเรื่อง Death Note
เฮ้ย
จริง
เดนโนตเหรอ
Death Note ถ่ายเมืองไทย
หม่อมทำเหรอเฮ้ย
ใช่
เดธโน้ตถ่ายเมือง
เฮ้ย
ใช่
ไทยเหรอครับ
ภาคไหนภาคไหน
ใช่ภาค L
อ๋อภาค L
อ๋อภาคแรก
ใช่ใช่ครับปิดสนามบินที่โคราชเลย
เฮ้ยได้ดูด้วย สุดยอดอ่ะ
ใช่ ผมจะทำ
เอาถ่ายเมืองไทยเหรอ
ใช่ จะทำแต่ production ที่เป็นต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายเมืองไทย
ครับ
โอ้โห
ผมจะไม่ค่อยได้ทำหนังไทย แล้วก็ทำละครไทยเท่าไหร่
อื
เพราะ
อ๋อ
ม
ว่า
เออ เพราะว่าอะไรฮะ
แพง
อ๋อ
อ๋อ ฮะ
มาหมายถึงค่าตัวเราแพงเขา
ค่าตัวแพงใช่
อ๋อค่าตัวแพง
ไม่มีตังค์จ่ายเรา
ใช่
เขามีแหละแต่เขาคิดเยอะ
<laughs> เออ
เออ ล้อเล่นล้อเล่น
เออครับอ๋อแต่ทำทำ
อ๋อ
production นอกโอ้ดีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็เลยได้ไปเที่ยว
ได้ได้เจอได้เจอดาราแบบฮอลลีวูดเลยใครบ้างใครบ้าง
เยอะเยอะ เยอะมิเชลโย
อ่า
ผมทำงานกับผู้กำกับระดับโลกก็อย่างลุคแบซอง
ลุคแบซอง
ลูกแบสซองโอ้โ
ลุคแบซอง
โอ้กองหลังชาวกา
ห
ลุคแบซอง
น่า
ผู้ภูมิกับฝรั่งเศส
อ๋อ
เออแต่เชื่อไหมว่ามุมมองของของเอ่อทีมงานต่างประเทศที่เขามองเมืองไทยอ่ะ
ครับ
เออ
เขาจะมองว่าเราเนี่ยยังพัฒนาน้อยมากบางคนที่ไม่รู้จักเขาถามว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ว่า
ประเทศไทยมีแฟกหรือเปล่า
จริงเหรอ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริง
วงการบันเทิงเหรอ
แต่
ใช่ครับ
แต่เรื่องจริงนะเพราะเหมือนเหมือนเราไปทำรายการที่ญี่ปุ่นน่ะ
เรื่องจริง เออ
โอเคเราก็รู้สึกว่าแต่มันก็
คือบางคนที่ไม่เคยมาไม่เคยสัมผัส
เขาไม่เคยรู้จักประเทศไทย
เขารับว่า
ใช่
บ้านเราขี่ช้าง
ขี่ช้างไปโรงเรียน
อ่าขี่ อ่าเนี่ยขี่ช้างนี่คือ
จริงอันนี้
อันนี้เรื่องจริงแล้ว
คือภาพที่เผยแพร่ไปไง
เรื่อง งงมากเลยนะ
มีหนังด้วย
อันนี้
มีหนังด้วย
จริงเหรอ
ที่ขี่ช้างไปโรงเรียนฝรั่งทำ
เหรอ
อ๋อ
จริงๆมี
อ๋อ
มีฮะมีมีแล้วแต่หนัง
ครับ
หนังต่างประเทศที่ดังๆเนี่ยมาถ่ายเมืองไทยเยอะนะ
อ่า
Tomb Raider
เยอะนี่ ใช่ฮะเยอะ
อ่า The Beach The Beach
มาก
The Beast Rescue Dawn
อ่าก็
อ่า
อ่าที่ดังสุดพีคสุดก็ Hangover
Hangover
อ่าอย่างอีกเรื่องหนึ่งที่ดังมากเลยคือเรื่องเซี่ยงไฮ้อันนี้จะไม่ค่อยดังมากแต่ว่าทุนมโหฬารมาก
Hangover เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ไปหาดูได้ก็ถ่ายเมืองไทยเกือบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เหรอฮะ
หลอด
อ๋อผัดแห้งหรือว่าผัดน้ำฮะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๊กตาเซี่ยงไฮ้
โอ้
<laughs> หลอดอะไรหลอด
หลอดหลอดก็ถ่าย
หลอดอะไรฮะ
อ่ะ นี่นี่เอากูมาฆ่าไปะเนี่ย
หนังหลอดหนังหลอดออฟอะ
หลอดอะไรฮะ
ไม่ไอไอไอหลอดที่เดอะหลอดหรือเปล่า
หลอดออฟสุดาทุย
หลอด
หลอดออฟเดอะลิง
กูว่าแล้ว
ครับ
หลอด
หลอดก็ไม่ได้ถ่ายที่
ผม
หลอด
นี่
แหม
หลอดออฟรัชดาเซเว่น
เออ
อ๋อครับผมแม่
เออ เออ
โอ้ไปไกลขนาดนั้นเอาเป็นว่านั่นคือที่มาที่ไป
ใช่ ใช่
คือปกติก็มีอาชีพ
อาชีพอยู่แล้วอาชีพอยู่แล้ว
อยู่อยู่แล้วทำอะไรบ้างครับ
ผมก็ทำร้านข้าวแกงครับ
เฮ้ย
ผมเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงถนัดแดก
อยู่ตรงไหน
<laughs> หัวเราะอยู่กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดสาขาหนึ่งสาขาสองอยู่ไชน่าทาวน์ศาลายา
โอ้โ
โอ้
ใช่
ห
โอ้ยคนละทิศกันเลยนะ
ใช่ ใช่
โอ
คือผมผ้มมีแนวแนวคิดว่าอนาคตอะผมจะเปิดทุกทุกพื้นที่ที่ออกไปนอกเมืองอะ
สุดยอด
อ๋อเปิดเป็นแมคโดนัลล์เลย
ดักดัก
ไปไปไปทางใต้ไปทางเหนือไปทางอีสาน
อ่า
ดักคนหิว
ตะวันออกเอาหมดเลย
เออแต่ดีนะเพราะว่าเ
อ๋อ
เออ
หมือนคนขับรถผ่านออกนอกเมืองเขาจะหาข้าวแกงอร่อยอร่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันต้องอยู่คนละทิศอ่ะมันไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วมีแฟรนไชส์อะไรแต่ไม่มีผมจะไม่ขายแฟรนไชส์
เออ ทำเอง
ไม่ขายด้วย
เออไม่ขายไม่ขาย
สองสาขาแล้ว
อืม
อืม
คุณได้ข่าวบอกเขาเปิดแค่สองสาขาสองอ่ะเปิด
ใช่
ทำไมฮะ
สองอาทิตย์เองนะ
ทำไมครับ
ผู้จัดการพาครอบครัวไปทัวร์จีนเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เออสองอาทิตย์เองนะ
ทำไมอ่ะ
หนีหนี้
โอ้โห
ทำไมทำไมรู้วะ
โอ้โห
เออ
เออนั่นคือที่มาที่ไปของฉายาหม่อมถนัดแดก
เออ ใช่ จริงๆหม่อมถนัดแดกเนี่ยทำมาก็ไม่ได้ทำมาเพื่อจะมีสปอนเซอร์นะ
ครับ
ผมทำมาไว้ทำอะไรรู้ไหม
อืม
ทำอะไร
เอาไว้ดูตอนแก่เวลาที่เราเดินไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
เราได้เที่ยวได้กินไปไหนบ้าง
เออเราไปไหนมาบ้างเออ
อ๋อมีผลงาน
เราจะได้ดูเอ้ยมันมีความสุข
จริง
อ่
นะ
ๆอ่ะจริง
า
ใช่ป่ะ
จริง
เปิดให้เมียน้อยดูอะไรมั้ย
เพราะไม่งั้นเอ้ยไม่ใช่ละไม่งั้นเราจะไม่เห็นภาพมัน
ใช่ไม่งั้น ไม่งั้นเราก็อัพแค่โซเชียล Facebook ไอ จีแต่นี่เราก็ทำเป็นคลิปเลย
ใช่คือ คือที่เราเก็บไว้ที่ YouTube เพราะว่ามันดีอย่างที่ถ้าลองคิดดูถ้าเราใส่ฮาร์ดดิสก์ต้องกี่ลูกอ่ะ
อ่าเยอะไป
เออโอ้ย
อ้าวมันคืองานมันคือสิ่งที่เราทำมาทั้งปีทั้ง
เปลืองด้วย
ครับครับ
อะไรเงี้ย ก็เลยอัพไป YouTube แล้วพอดีคนชอบ
อ๋อคือตอน
<laughs>
ก็เลย
แรกกะเก็บมาดูเองเฉยๆ
ก็เหมือนเป็นไดอารี่
เก็บไว้ดูเอง
ดันมีคนแชร์
เก็บไว้ดูเอง
เป็น
กันไปแชร์
ใช่
ไดอารี่ของเรา
กันมา
ใช่ใช่
เองเอ
อ๋
ใช่คือคือไม่
อ
อ
ได้ไม่ได้คิดที่จะจะดังอ่ะ
อ่า
เออ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังด้วย
อ่
ครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติ
า
เอ
อ่า
เออแต่พอดี
อ
เอฟ ซี เยอะมาก
โอ้โห
อ่า
เอฟ ซีที่ดีเยอะมาก
ครับ และ
อ่า
เอฟซี
เอฟซี ที่
เฮียก็เยอะ
อ่านะฮะมีสองแบบ
แต่ไม่เป็นไรไม่ผมเฮียกว่า
เออ เออ
อ๋อ
มึงด่ามากูด่ากลับ
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย
คนเรามีสองมุมคนเรามีสองมุม
เออ
ใช่ใช่ใช่
ถามเรื่องนี้ดีกว่า ไปร้านเนี่ย เวลาเราไปเราก็เหมือน เอาจริงๆเราก็เหมือนไปรีวิวเนี่ย
อืม
เราติดต่อร้านเขาไปก่อนไหม
ไม่
ไม่เลยฮะ
ผมไปในฐานะของผู้บริโภค
ผู้บริโภคนักกิน
ผู้กินผู้ไม่ก็เหมือนคุณน่ะ
เออก็หิวก็ไปอยากกินร้านนี้
คุณ คุณคุณไปคุณคุณไปกินร้านไหนเนี่ยคุณคาดหวังว่ามันต้องอร่อย
อ่ะถูก
ใช่สิ
มันไม่มีร้านไหนหรอกที่คุณเดินเข้าไปแล้วคุณคิดว่ามันไม่อร่อยแล้วคุณจะกินมัน
เออ
ถูกต้อง
ถูกป่ะ
ถูกสิ
<laughs> จริง
ที่สำคัญคือเราก็จ่ายตังค์ด้วย
อ๋
เออ
คือเราก็เหมือนไปไปผมไม่เคยกินฟรี
อ อ๋อ
อืม
ไม่เคยแดกฟรี
เออครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมไปก็เหมือนเหมือนทุกคนนะ
ครับ
ผมเป็นอาจจะ
อ๋อรายการเรากินฟรีฮะ
เออเหรอแหมเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่รับเชิญอันนี้รับเชิญรับเชิญ
ไม่ ชวนชวนชวนผมไปบ้างก็ได้
อันนี้รับเชิญไม่เป็นไรรายการเขาเขาไม่เขาไม่กินฟรี
<laughs>
เขาไม่กินฟรีไม่กินฟรีไม่กิน
อ๋อ โอเค
แล้วไงต่อ
ฟรีก็ก็คือเราไปในฐานะผู้บริโภคแล้วผมไม่ถ่ายมันก็นี่โทรศัพท์
ฮะ
มือถือฮะ
ใช้ iPhone ถ่าย
iPhone ถ่าย
ถ่ายเองเหรอ
ถ่ายเองบางทีก็ไปคุณไปกับผมเป็นเพื่อนผมอ่ะเฮ้ยถ่ายให้กูหน่อย
เอาเหรอ อ่ะเอ้ยถ่ายหน่อย เออ
อย่างนี้ทำ
อ๋อ
ง่ายๆเป็นมันเหมือนเป็นเป็นธรรมชาติอ่ะ
ไดอารี่ เออ ก็คือแบบเราเก็บ
ก็มันคือชีวิตผมอ่ะผมเป็นอย่างเงี้ยผมจะไป
เออคำพูดคำจาก็เป็นตัวเรา
เป็นอย่างนี้ผมจะไปเซตไปมีสคริปต์ทำไมในเมื่อ
ทีนี้
ผมจะเก็บไว้ดูคนเดียว
อาหารจ่ายตังค์ตามปกติ
เออ ปกติ
ถูกก็ดี อ่า อร่อยก็ว่าอร่อย
เออ
ไม่
อืม
ไม่อร่อยก็ด่า
อร่อยล่ะ
ไม่ไม่อย่าไปเรียกว่าด่าเลยเอาเป็นว่าติชมแนะนำ
เรียกว่าอะไร อ๋อติชม
อ๋
หรือจะไปบอกติ
อ๋อ
อ
ชมแนะนำเนี่ยบางทีมันไม่อร่อยจริงๆผมคายทิ้งก็มี
โอ้โห
อ่า
มันมันไม่มันมันคาวมันแบบมันรสชาติมันแบบมันเหมือนของเน่าอ่ะ
เรียก
อ่า
เราจะไปกินได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องคายทิ้ง
เอา เออ
อ่า
โอ้โห
เออ
ซึ่งเราก็เราก็ถ่ายไว้ตรงนั้นก็เราก็ขายจริง
ก็ถ่าย ก็เราเก็บไว้ก็จริงเรื่องจริงทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นเรียวไม่ไม่ได้โพสต์
แล้วก็โพสต์ อ๋อไม่ได้โพสต์
ผมไม่ได้โพสต์ประจานเขาแล้วผมไม่เคยบอกว่าเฮ้ยทุกคนที่ดูผมอยู่เนี่ยอย่ามาแดกร้านนี้นะ
ๆเออ
ผมไม่เคยพูด
ไม่เคยพูด
ทุกอย่างเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
อ๋อคห
ครับ
ลิ้น
สตน
อ่าลิ้นคนเราประสาทสัมผัสไม่เท่ากัน
ยสตน
โอ้โหยอสอตอนนี้โคตรหยาบเลย
เออ
อะไรอ่ะยสตนคุณอะไรหยาบอะไรเนี่ย
อะไร
ยสนคืออะไร
เอา เอาลิ้นลิ้นประสาทสัมผัสคนเรามันไม่เท่ากัน บางคนกินเค็มบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินหวาน
อ่าถูกถูกครับ
เพราะฉะนั้นรสชาติต่างกันบางทีคุณกินอร่อยผมไม่อร่อย
อืม
คุณอร่อยผมไม่อร่อยผมอร่อยคุณไม่อร่อย
เออไม่เหมือนกัน เออ
มันเกิดขึ้นได้เพราะนั้นไปลองกันเอาเอง
ครับ
อ๋อ
ผมแค่เป็น guideline รีวิวให้ว่าเฮ้ยร้านเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้นะ
เออ
มันมีไอ้นี่ขายอยู่นะอะไรเงี้ยมองแบบนั้นดีกว่า
อ่า โอเค
จะมีความสุข
แต่บอกไม่ด่าเขาเนี่ยมีเจ้าของร้านมาจะเอายาพิษให้กิน
ได้
เออ
เฮ้ย
อันนี้จริงป่ะ
จริง จริง
จริงเหรอ
จริง
เกิดจากอะไร
เกิดจากที่ผมแบบ
ที่มึงไปด่าเขาเหรอพี่
<laughs> ไม่ผมก็ไม่ได้ด่าหรอกผมบอกมันไม่อร่อยอ่ะเฮ้ยผมเขาบอกว่า
เออ
เขาเปิดมาสามสิบปีแล้วไม่อร่อยไงอ้าวแล้วไอ้เหี้ยแล้วเปิดสามปีกูต้องอร่อยเหรอ
อ๋อ
กูต้องอร่อยกับมึงเหรอ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่
เออ
เว้ย
เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยว
เปิดนานเปิดช้าไม่เกี่ยวเปิดเร็วไปเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ เออก็ประมาณนั้นอ่ะเขาก็เถียงแบบนั้นอ่ะผมก็เลยไม่
อ่า คือเขาเขาอ้างเลยว่า
เขาก็บอกเดี๋ยวกูจะส่งยาพิษให้มึงแดก
โอ้โห
เออ
ส่งพี่ตูน
โอ
เออ้
บอดี้สแลมยาพิษ
เอะอะก็ว่ารัก
โอ้
โอ้ย
โห
เออ
โอ้โหน่าลง YouTube มากเลยนะยาวๆนะ
เออ
แจ่มนะเนี้ยคุยต่อได้อีกนะสนุกด้วย
เออ
เออ
ลง YouTube
ขอฟุตได้ป่ะขอฟุตได้ป่ะ
เออเนี่ยเอาลง YouTube
เออ
งั้นถ่ายต่อไปเลยลง YouTube ดิ
เออไปเรื่อย
เออเดี๋ยวไปลงช่องผมได้ป่ะ
เออแจ่มเลย
ขออนุญาตขออนุญาต
ๆได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอทางทีมงาน
เออ อืม
ก็ช่วยโปรโมทรายการกันไปอะนะเออ
ใช่ใช่ใช่
เวอร์ชันเวอร์ชันที่ออกอากาศไม่ได้
เออใช่
อันนี้อันนี้ต่ออยู่ใช่ไหมอ๋อ
อ่า
ก็คือจริงๆแล้วอันนี้จะไม่ได้ on air หรอกแต่ว่าอันนี้หม่อมขอไปลงในช่องแต่
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็ขอบคุณนะฮะคนที่เข้ามาด่าแล้วก็เจ้าของร้านที่จะเอายาพิษให้หม่อมกระแดกด้วยนะครับผม
ก็ไม่เป็นไรเรื่องของมึง
<laughs>
อ่าโอ้โหยันเคไม่แคร์
กูกูไม่เคยกลัวด้วย
โอ้โหพอรู้ออก
เมื่อไหร่ไม่
YouTube ปุ๊บตอนนี้ rate rate เพิ่มเป็น rate
มา
ไม่
rate ยี่สิบห้าบวกนะ
เลยมา
ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ได
โอ้
้
เออ
โหยันเคท้าทาย ท้าทาย
เออ
ถ้าวันนี้มึงตายไปทำไงเนี่ยหม่อม
ก็ตายด้วยกัน แม่งนี่พวกนี้เห็นด้วยสนับสนุน เอามาด้วยเอามาด้วย
เอามาด้วยโอ้โห
เออ
โอ้ยตอนแล้วตอนนี้ต้องมีแหย่เจ้าของร้านค้าต้องมีแหย่เมื่อไหร่เวลาหม่อมไปร้านอ่ะแล้วแบบ
กลัวหลายคนกลัวหลายคนกลัว
ใช่ไหม เห็นเดินเข้าไปปุ๊บอ้าวแล้วมึงมาร้านกู
กลัว
คือบางคนกลัวแล้วติดแต่มีคนติดต่อมาให้ผมไปรีวิวร้านเยอะเยอะมากนะ
เออครับ อ่
เออ
แต่ผมผมพูดไปคำหนึ่ง
า
ว่า
ว่า
ถ้าผมไปรีวิวแล้วผมพูดตามความจริงคุณจะกล้าจ้างผมไหม
โอ้โห
โอ
เออรับผิดชอบต่อห้น้าที่
ไม่มีสักร้าน <laughs> ไม่มี
ไม่มีใครกล้าจ้าง เช็ดแค่กลัว
กลัวอ่ะก็ต้องเอาความจริงอ่ะ
กลัว
เออคือคือผมคือคนที่ที่เขาดูผมเนี่ยเขาก็เหมือนว่าเขาดูรายการที่เหมือนบางทีมันเป็นผมเป็นตัวแทนของคุณน่ะ
เออ ครับ
เออ
คุณไปกินร้านหรือร้านหนึ่งแล้วคุณแม่งไม่อร่อย
อืม
เออ
แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะพูดมัน
อ่
เออ
แต่พอส่งผมไปนะเหมือนเป็นหน่วยกล้าตาย
า ไม่แหละ
เออ
อ้าวไปหน่วยหัวหมูทะลวงฟัน
เออ
มึงเข้าไปก่อนปุ๊บอ้าวไม่อร่อยทุย
โอ้โหเย็ดแค่
โอ้โหย
อ่า
เต็มเต็ม
บางร้านนี่เดินผ่านหน้าร้านนี่แม่งเหมือนแบบ
ปิดร้านหนี
มันมอง <laughs> มันจะเอาเรื่อง
เออโทษนะนี่นักชิมเทศกิจเนี่ยโอ้โหมามึงหนีขนาดนั้น
เออ
ไม่
เขาจะเอาเรื่องจะเอาเรื่องเหรอ
มัน ไม่เขาไม่ได้กลัวนะเขาเกลียด
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ไม่ผมผมนึกสถานการณ์นะสมมุติแบบบางร้านมันเรียงกันติดสี่ห้าร้านใช่ป่ะ
เออ เออ
สมมุติลูกค้ามาคนนึงเนี่ยปกติเฮ้ยเข้าร้านกูเว้ยเข้าร้านกู
เออ
เออ
หม่อมมาเป็นไงเชี่ยอย่าเข้านะเว้ยอย่าเข้ามึงไปร้านข้างหน้า
ไม่แต่ถ้าร้านไหนที่เขาบอกว่าเขามั่นใจเขา
เขามั่นใจ
อ่า
กล้านะ
อ่ะแน่นอน
เขากล้า
แน่นอน
เออ
เออเออแล้วผมไปไปไปแดกให้ให้จริงๆด้วยไปอุดหนุนด้วย
แน่นอน อ่า อ่า
ไม่คิดตังค์ด้วย
เออ
ไปอุดหนุนด้วย เป็นเป็นเพื่อนกันแบบไปบางร้านเนี่ยเขาให้ผมไปเนี่ยเพื่อไปติจริงๆ
อ่า อ่า
ติ
เขาอยากรู้โอ้ยอย่างนี้ดีอย่างนี้ร้านอย่างนี้ดีมากนะ
ติใช่ติติเพื่อที่เขาจะได้ปรับปรุง
คือไม่มีแบบอีโก้ใช่เขาอยากเอาดีอย่างนี้ดีเว้ยผมชอบมากเลย
ใช่ ผมผมก็ยังบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่ายึดถือผมนะแล้วผมเนี่ยเป็นคนธรรมดา
อ่า ครับ
ผมไม่ได้มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิอะไรเพราะนั้นผมไม่ใช่กรรมการตัดสินต้นตีนอะไรทั้งนั้น
อ๋อ
ที่จะมาแบบว่าให้คะแนนร้านนั้นสิบคะแนน
อ่า
ห้าคะแนนหกคะแนน ผมอยากถามว่าไอ้คนที่ให้เนี่ยมึงเป็นใคร
โอ้โห
อ๋อ
อ้าวผมถามก่อนมึงเป็นใคร
ครับ
อ่า
กูยอมรับมึงหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
มึงเรียนมาจากไหน
อ่า
อืม
มึงเกี่ยวกับสถาบันอาหารหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ถ้าใช่โอเคกูยอมรับมึงให้คะแนนกูได้
อ่า
อ๋อ
เพราะผมก็อยู่ในสองสถานะเหมือนกันนะ
ครับ
อ่า
ผู้ซื้อกับผู้ขาย
อ
อ๋อ
ไม่ไม่
ืม
ผู้เสพผู้เสพอะผู้เสพ
ไม่ไม่เสพไม่เสพ
ผู้เสพ
อ๋อไม่เสพ
ผู้แดกผู้แดก
อ๋อ
อ๋อผู้แดก
ขายข้าวแกง
อ๋อครับ
โอ้
ผู้เสพ
ย แล้วกูเสียเลย
เออ
นั่นแหละเพราะนั้นผมก็เลยคิดว่า ผมทำตรงเนี้ยหม่อมถนัดแดกไปเนี่ยมันก็แค่ความบันเทิงอ่ะ
ครับ
บางคนอย่าไปคิดมากคิดเยอะ
เออ
คิดเยอะหม่อมแม่งพูดไม่เพราะทำไมกูต้องพูดเพราะ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
ปากกู
ก็ชีวิตกูมันอย่างนี้
เอ้ยเฮียเอ้ยกูขึ้นนะเนี่ย
เออ เออ
โอ้โห
ได้ไหม
แล้วกูไปเดือดร้อนแทนแทนเขาเนี่ย
เออ
ไม่ใช่แต่แต่อย่างพวกคุณอ่ะมันอยู่ในในวงการฟรีทีวีอ่ะ
เออ ครับ
อ๋อฟรีทีวีอ่า
มันจำเป็นเพราะว่ามันมีกบวคอยดูแลใช่
อืม
อ่
ไหม
ครับอะไรนะ
า
มี
ควยเลยนะ
กบว
เออ
อ๋อกบว
ครับผม
แต่ของผมน่ะมันเป็นกึ่งสาธารณะ
ครับ
อ๋อ
คือถ้าไม่กดดูมึงก็ไม่เห็นไง
อ่า
อ่า
แต่ที่มึงมาดูแล้วมาด่ากูกดทำเหี้ยอะไร
เอ้
เออเอาดิ
กูไม่ได้
ย
เฮีย
เชิญมึงสักนิดเลย
เออ
เออ
บางคนผมด่ามันเฮ้ยมึงไม่ชอบมาดูทำไม
น่ะ
เออกูทำให้ดูมึงดูฟรีมันบอกมันไม่ฟรี
เอ้าทำไม
อ้าว
ถามทำไมไม่ฟรีกูเสียค่าไฟมันบอก
อ๋
เอ
ไอ้สัส
อ
อ
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
ค่า ค่าไม่บอกค่าเน็ตด้วยเออ
แม่งเสียค่าซื้อคอมมาอีกมั้ง
อ้าวเรื่องจริง
แม่งเหี้ยจริงๆหาไหม
โอ้โหเออ ไม่ผิด
คน
เออ
เออ
คือมันมี
เออว่ะ
หลากหลายหลากหลายหลากหลาย
คือใน สังคมโซเชียลเนี่ย
เก
ครับ
มันก็คือพวกเรา
คีย์บอร์ดเยอะ
พวกเรานี่แหละ
เออ
แต่มันจะมีพวกที่แบบ เขาเรียกอะไรหน้าตัวเมียนั่งอยู่หลังหลังคอมอ่ะ
อ่าเขาเรียกนักนักเลงคีย์บอร์ด
อ้าว
เออจะใช้พวกเฟซอวตารบ้างมาป่วนคนนู้นคนนี้มันมีมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ กลุ่มที่ทำพวกเกรียนโดยเฉพาะเลยนะ
อ่า
อ๋อ
รับจ้างเกรียน
อ๋อมีด้วยเหรอ
รับจ้างเกรียน
มี
จริงปะเนี่ย
มีมี
เหรอฮะ
รับจ้างเกรียนนี่คือเกรียนทำอะไรวะ
เออ
ครับ
ปั่นกระแสบางเพจ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ในโซเชียลให้แม่งแบบเฮ้ยเพจนี้แม่งเหี้ยจริงมันทำกระแสให้มันแบบ
เฮ้ยคนลุมเข้าไปด่าเข้าไป
ให้มัน
ใช่ใช่สร้าง
สร้างกระแส
อ๋อเหรอ
กระแส
แล้วมันได้เงินด้วยเหรอ
มีได้เงินมีการจ้างกันด้วย
อ้าว
อ๋อมีการจ้าง
อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะผมผมเพิ่งรู้มาไม่นานนี้
เออแปลกดี
อ๋อทำไมไม่ห้าม
ห้ามทำไมผมก็อยู่ในนั้น <laughs> กูเกรียนมาก่อนพี่บอกให้ไอ้สัตว์
อ่ะ
<laughs> กูเกรียนรุ่นพ่อแล้วเออเพราะฉะนั้นเด็กๆเกรียนเนี่ยมึงสู้กูไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อ
หนีหางจุกตูดทุกตัว
เออ
นี
จ่ริงไอ้พวกนี้จริงพอพอเอาเข้าจริงๆนะ
เย็ดแค่ด่าหมา
เออ
ไม่มีใครกล้าโผล่มาสักตัวหรอกจริงๆอย่างเนี้ยอยู่ดีๆที่คุณก็เคยโดนกระแส
เออ
อ่าใช่
อ่า
โซเชียลโจมตีคุณก็ต้องเคยบ้าง
อ่าผมโดนผมโดน
อ่าฮะ
ถามว่าคนพวกนี้พอเอาเข้าจริงกล้าพูดต่อหน้าเราป่ะ
อืมโอ้
ไม่กล้า
ไม่กล้ามันหน้าตัวเมียไง
ไม่มีหายไปไหนไม่รู้
พอเราเอาจริงๆหางจุกตูด
อืม
อืม
จริงๆพวกนี้
หายกุศลนั่นอะไรนะ
หมา
อ๋อครับ
เออ
ครับผมผมไม่มีตัวอื่นแล้วล่ะ
นั่นแหละ
อ๋อเฮ้ยแต่แต่ผมเคยเจอเหมือนกันเวลาเล่นเกมออนไลน์อ่ะมันจะสื่อมันจะพูดกันได้ผ่านเกมเลยไง
เออ ใช่ใช่ใช่
เล่นกันสิบคนเงี้ยมันก็แบบได้ยินเสียงฝ่ายเราห้าคนเงี้ย
อืม
อ่า
ก็แบบ เล่นเล่นไปปุ๊บมาละไอ้เหี้ยมึงเล่นดีๆดีวะมึงพาทีมพังนะไอ้สัตว์
เออ เออ เออ
อ๋อเหรอ
ไอ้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 คนที่โดนด่าก็ตอบกลับมา
มันพิมพ์มาเหรอพิมพ์มา
อ้าวแล้วทำไมอ่ะกูเล่นของกูอยู่มึงเก่งนังไง
อืมอืม
อ้าว
อ่า
เอาเอาหรือไงไอ้เหี้ยพ่อมึงนี่พ่อมึงเก่งเหรออ้าวพ่อไม่เล่นพ่อกูอยู่นี่
เออ
พ่ออยู่ห้องพ่อกูนอนอยู่เหี้ยด่าไปด่ามาด่าไปด่ามาสุดท้ายพอเกมมันจบชนะ
เออ
เฮ้ยขอบคุณมากนะพ่อมึงไอ้เหี้ยสุดยอดเลยว่ะคือกลายมาชมกันอีกคือมึงอารมณ์แบบเปลี่ยนไปเรื่อยแบบตามแม่ง
อ้าว
คือคือมันเป็นสังคมเขาเรียก
ไม่ทันอ่ะ
เออ
สังคมทางอากาศ
อ๋อ
เออ
สังคมอากาศ
คือมัน มันมี
มันไม่รู้จักกันด้วย
มัน
อืมใครก็ไม่รู้มัน
มันสามารถที่จะฆ่ากันได้แล้วก็รักกันได้
เออแบบรวดเร็ว
เออ
ในชั่ววินาทีอ่ะ
เออ
เออ
คือมันปลดปล่อยสันดานดิบอ่ะพูดงั้นได้ดีกว่าเออ
ก็ก็ก็จริงๆก็ปลดปล่อยถูกต้อง
เออ
ปล่อยจริง
ก็ด่าใคร
อืม
เพราะว่า
ไม่ได้ก็ด่าในเกม
คือมันไม่มีตัวตนไง
เออ
เออ
คือมันคิดว่ามันอ่ะไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครจับมันได้หรอก
เออ
กูอยากจะด่าใครกูด่ากูอยากจะเกรียนใครกูเกรียน
เออ
อ๋อ
กูอยากจะทำเหี้ยอะไรกูทำ
แบบนี้ เออ
เออ
แต่พวกเหี้ยเนี่ยเชื่อไหมว่าผมมีเคยตั้งทีมนะ
ครับ
เฮ้ย
ทีมล่าเกรียน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
จริงๆแล้วเคยเจอด้วย
ล่าไงอ่ะ
หนีหางจุกตูดเลยล่าไปถึงที่ทำงานแม่งเลย
เฮ้ยทำไงอะตามยังไงเนี่ย
ตามยู อาร์ แอลไปเหรอตาม
จริง ก็ก็ถ้ามันมีข้อมูลอยู่
ตามเขาเรียกตามอะไรนะ
นั่นแหละนั่นแหละคือมัน
ไซเบอร์เหรอ
เออ
มีมันมีพวก พวกคนที่ที่เออมันแฮ็กกันได้
แฮ็กได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็จะตามกันได้ตามไอ
ก็ก็เหมือน
อ่า
พี
พวกอ่ะตาม ไอพี
ไอพี
ก็เหมือนพวกตรวจสอบอาชญากรรมไง
อ่า
ใช่ใช่
มันรู้แหละว่าบ้าน
ไม่ไอคนนั้นมัน
ใช่
บ้านนี้
เกรียนสุดๆสัสๆเลยเหรอถึงต้องตามตั้งทีมตามมาขนาดเนี้ย
ก็ผมไปช่วยคนที่เขารถคว่ำอ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วผมก็ให้ให้ทีมผมอ่ะลงไปช่วยเพราะตัวผมเองอ่ะตัวใหญ่
อ่า
ครับ
ผมลงไปทำหาอะไรถนนตรงนั้นเนี่ยที่รู้สึกจะทางไปบุรีรัมย์มันเป็นมันคือมันสาเหตุเกิดจากทางหลวงเนี่ยมันเอาพวกน้ำยางน้ำมันไปเทราดเพื่อที่จะทับยางมะตอย
อ่า
แล้วมันมีรถมันไปแล้วมันคว่ำ
อ๋อ
อ๋อลื่น
ลื่นคว่ำผมก็ไปถ่าย
อ่า
ว่าเนี่ยเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้นะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแม่งมันด่าผมว่า
เออ
มึงเสือกถ่ายทำเหี้ยอะไรทำไมเสือกไปช่วยมัน
อ่าไม่รู้
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ย
อ๋อแต่คือเราเราเอาคนไปช่วยแล้ว
เออเราช่วยก็เห็นอยู่มันก็เห็นอยู่
อ๋อ
ว่าว่าเราช่วย
เออคือมันถามผมเนี่ยทำไม
อ๋อ ไม่ช่วย
ไม่ช่วย
มายืนถ่าย
เออ
แล้วทำไมกูจะต้องไปช่วยกันหมดแล้วสิบกว่าคนแล้วไอ้ชิ
เออ
อ๋อ
บหายไปลุมคนป่วยหรือไง
เออเออ
หายใจไม่ออกอีก
คือกู
ก็ถูก
กูไม่ได้โง่ขนาดนั้น
เออก็ถูก
คือมันคนมันจะเกลียนมันก็เกลียนนะนะ
เออ
เออก็เลยตั้งทีมหาไอ้หานั่นเลย
เออ โอ้โหหนีหัวซุกหัวซุนเลย
เจอเลยเหรอ
เจอเจอยันเบอร์เจอยันเบอร์เฮียอะไรมันหมด
กี่วันถึงก็เจอ
มันปิดเครื่องหนีเลย
ทีมนี้กี่วัน
อืม
สองวัน
สองวันเจอเลยเหรอ
เจอเลย
โอ้ย
โอ้ยเฮียด่าด่าเขาไม่ได้นะ
เจอเลยเ
โอ้ยเออ
โซเชียลเลยกูจะพิมพ์อยู่พอดีเลย
จอเลย เฮ้ย
ด่าเขาไม่ได้จะพิมพ์ชื่นชม
อ๋อแล้วไป <laughs> อ่ะแล้วนี่พบกับเราในรายการอะไรเนี่ย
นี่ฮะนี่รายการหม่อมถนัดแดกครับ
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ที่เรามากันมาเนี่ยรายการอะไร
นี่รายการ True You ชวนชิมกับเชลซีซั่นสองครับผมอ่า
อ๋อเทปวันที่อะไรอันนี้
เทปแรกครับ
โอ้เทปแรกเลย
ใช่ฮะเปิดซิงครับผม
เนี่ยฮะ เขาพามาลองเทปเลยผู้ถ้าผู้บริหารดูอยู่ผู้บริหารทูดูอยู่ชอบก็ดีไม่
ฮะ
กูว่าไม่
ชอบก็อยู่ไม่ได้
กูว่าไม่ผ่าน
ตัดเน็ตด้วยกูบอกให้
โอ้โห
ไม่ผ่าน
โอ้โห
รายการมึงเจ๊งเลยหม่อม
โอ้โหอย่าเลย
ผมใช้ถูก
ลูกลูกสี่เดือนเองลูกสี่เดือนเอง
ไม่ผมผมคุณน่ะไม่เป็นไรหรอกผมอะเด็
ผู้บริหารทูครับรบกวนนะครับผมใช้เน็ตของทูอยู่นะครับ
อ๋อครับ
เยี่ยมมากๆเลยครับผม
นักแข้งนี่ลื่นเลยนะฮะ
อืมครับผม
ครับผมผมก็ใช้เหมือนกันฮะผมก็ใช้ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
กูอยู่เป็นกูอยู่เป็น
เออ
iPhone ผมใช้อยู่
โอ้โ
เน็ต
ครับผม
ห
ทูลื่นๆเลยนะฮะ
iPhone ครับ
ไม่ผม
นะถ้าณเดชน์ป่วยเรียกพล่ากุ้งไปได้เลยนะครับผม
นี่ครับ ทำไมครับผม
เออ
นะฮะ
นั่น นั่นเหตุป่วย
เฮ้ยรู้สึกรู้สึกว่า
ณเดชน์พรีเซนเตอร์
รู้สึกว่าโปรโมชั่นของผมเนี่ย
โอ้
ทำไมฮะ
มันสี่ สี่ จี Unlimit นะครับ
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ สี่ จี plus ด้วยฮะสี่จี plus
คือคุยคุยว่างั้น
Unlimit นะครับ
คุยว่างั้น
สี่ จี plus ฮะ
โอ้โถ
คุยทับฮะ
บ้านผมนะถ้วยเทียมนะฮะส้อมเทียมช้อนเทียม
เออ ฮะ
อะไร
จานดาวเทียมของทูครับผมนี
เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยว่เดี๋ยวส้อมเทียมช้อนเทียม
ปูปูก่อน
ถ้วยอะไรวะ
คืออะไรวะ
เออ
ถึงยังเนี่ย
ถึงแล้วเอาไปดีกว่า
อ่ะ
ถึงแล้ว
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก